ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบปะกับช่องรอต่อต่อ Channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้บ่าวเหลิม มีเมนูมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็เป็นเมนู จุกุ้งสดพี่น้อง จุกุ้งสด น้ำจิ้มซีฟู้ดครับใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องมา พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกผู้ทุกคนกลับมา มากินจุกุ้งสดนำบ่าวเหลิมพี่น้องมา ผักแกมมื้อนี้เขาก็มีบักเขือ บักเขือกับบักถั่ว ข้างล่างสิเป็นบักแตง นี่แหละ ฮะ จวดเลยบ่ต้องเอาหลาย อืม กุ้งใหม่ๆพี่น้อง กุ้งใหม่ๆ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บคัก หวานๆเลยพี่น้องอ่ะ จวดเลย อืม อืม แมงวันจะเป็นหลายให้ พี่น้อง อืม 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 กินได้พร้อมได้พร้อม อืม อืม บรรยากาศหลังบ้านที่เก่า ทรงฝ่าทรงดีขึ้นไม่เลยพี่ <laughs> ทั้งกินทั้งผลจีไรของกัน พี่น้อง แซ่บหลาย บรรยากาศหลังบ้านคือเก่าพี่น้อง อืม หวานจ่วยเลย อืม ลบกับแห้งพี่น้อง
สดสดบ่
กุ้งใหม่ๆไก่ทะเลพี่น้อง หวานด้วย พี่น้อง อู้ แซ่บหลายครับ ตัวเทน้ำ หวานดีเป็นไง เบิ้ลสอง พี่น้องครับ พี่น้องครับโอ้แซ่บหลายแซ่บหลายครับ กุ้งจุกุ้ง กับน้ำจิ้มซีฟู้ด พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้เมนูจุกุ้งสดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บหลายครับพี่น้องครับ ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเหลิมก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องก่อนครับแต่ว่าก่อนเราจากกันก็อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับพี่น้องเกิดว่าคลิปนี้ กินบ่เบิดเว้าบ่ม่วนกินบ่สุภาพ บ่าวเหลิมกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผมเฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม